สวัสดีครับ มื้อเช้านี้นะครับก็เป็นเมนู ข้าวมันไก่ทอดนะครับ ร้านก็อยู่ แถวแถวออฟฟิศที่ศรีราชานะครับ เห็นล่ำลือว่า อร่อยนะครับ และให้เยอะนะครับ เราก็ลองไก่ทอดก่อนนะครับ สั่งมา1จานแล้วก็ราดน้ำจิ้มนะครับ ผมชอบทานน้ำจิ้มไก่ต้มนะครับ เพราะน้ำจิ้ม ไก่ทอดเองออกหวานๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็เลยราดน้ำจิ้มไก่ต้มนะครับ แล้วก็ ตัก คำแรกนะครับ ก็ค่อนข้างตักยากหน่อยนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปให้นะครับ น้ำซุปก็จะติด เนื้อมันนิดๆนะครับ น้ำซุปก็อร่อยนะครับ แล้วก็ทานคำที่2นะครับ ชามละ40บาทนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าชามละ40บาทนะครับ ให้เยอะมากนะครับ ถ้า40บาทนะครับ แล้วก็ตักคำที่3นะครับ สรุปไก่ทอดหมดนะครับ1จาน แล้วก็สั่ง ข้าวมันไก่ต้มนะครับ อีก1จานนะครับ ไหนๆจะลองต้องลองให้ครบนะครับ เราก็ลองจนครบนะครับ ทีนี้เราก็ราดน้ำจิ้มเหมือนเดิมนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วเราก็ ตักคำแรก นะครับ คนสั่งเยอะนะครับ ร้านนี้ก็ อร่อยดีนะครับ คำที่2นะครับ แล้วเราก็เอากระเทียมกับพริกสดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ